10 นิ้วของลูก นุสรินทร์ พงศิลป์น้อมก้มกราบคุณพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา กราบคุณพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า กราบพระธรรม กราบคุณพระสงฆ์ กราบคุณบิดามารดา กราบคุณครูบาอาจารย์ กราบเทพเทวาพรหม กราบผู้คุมกฎของโลกกฎแห่งกรรม กราบทีมผู้ฉุดช่วยเข้าพระนิพพานทุกพระบาททุกพระองค์ กราบพี่วันชิตาวัญชานนท์เพื่อนกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม ทุกท่านธรรมที่นำมาแบ่งปันในวันนี้ ในหัวข้ออานิสงส์การถวายสังฆทาน วิหารทาน วัตถุมงคล ของพระราชพรหมยานวีระถาวโร หลวงพ่อฤาษีลิงดำ จากหนังสือตามรอยธรรมพระกรรมฐาน108 พระธรรมโสพลโกศลสิรินทโรวสุธาจินดานครราชสีมา อานิสงส์การถวายสังฆทาน การถวายสังฆทานหนึ่งครั้งในชีวิต และถวายด้วยจิตที่บริสุทธิ์มีศรัทธาแท้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า ผลของสังฆทานนี้จะดลบันดาลให้แก่บุคคล ผู้ถวายเกิดไปทุกชาติ ขึ้นชื่อว่าความยากจนเข็ญใจไม่มี ในแดนใดที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบากขัดสน คนที่ถวายสังฆทานแล้วจะไม่ไปเกิดที่นั่น ผลที่ให้ไปไกลมาก กล่าวว่าแม้แต่พระพุทธญาณเองก็ยังไม่เห็นผลที่สุดของการถวายสังฆทาน คำว่าไม่เห็นที่สุดของการถวายสังฆทาน หมายความว่าแม้แต่บุคคลผู้เป็นเจ้าของสังฆทานบำเพ็ญบารมีแล้วเกิดไปอีกกี่แสนชาติก็ตาม จนกระทั่งเข้าพระนิพพาน อานิสงส์นั้นก็ยังไม่หมด นี่เป็นอำนาจของการถวายสังฆทาน ทีนี้การถวายทานแก่พระ มีผลไม่เสมอกันอยู่อย่างหนึ่ง คือหมายความว่าถวายทานแก่พระที่มีจิตกำลังฟุ้งซ่านไปด้วยอำนาจของนิวรณ์5ประการอย่างนี้ เราถวายกี่หมื่นกี่แสนอานิสงส์ก็ไม่มาก จะถวายสักเท่าไหร่อานิสงส์ได้แต่ว่าไม่มาก ถ้าหากว่าถวายแก่ท่านผู้ปฏิบัติกรรมฐาน ถ้าหากเข้าถึงจิตบริสุทธิ์ เรื่องบริสุทธิ์แค่ไหนก็ช่าง อย่างน้อยที่สุดก็มีคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ บางท่านก็เข้าถึงฌานสมาบัติ บางท่านก็เป็นอริยเจ้า ก็เข้าถึงผลสมาบัติเป็นต้น อย่างนี้มีผลมาก วิหารทาน การก่อสร้างถาวรวัตถุ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าการถวายทานกับพระองค์เอง100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทาน1 ครั้ง ถวายสังฆทาน100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายวิหารทาน1 ครั้ง นี่พระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนี้ แต่มีบางท่านบอกว่า พระนี่ไม่น่าจะทำการก่อสร้าง ควรจะสอนคนให้เป็นพระ หรือสอนให้เป็นคน สอนคนให้เป็นคนน่ะไม่ต้องไปสอนเขา เขาเป็นคนกันอยู่แล้ว ทีนี้สอนคนให้เป็นมนุษย์น่ะสอนยาก สอนคนให้เป็นพระนี่สอนยาก ในเมื่อญาติโยมพุทธบริษัทมีใจเป็นพระขึ้นมา ทำไมจะต้องริดรอนกำลังใจกัน เพราะการก่อสร้างเป็นความดีของญาติโยม การทำบุญทุกอย่างเป็นเรื่องของพระ ถ้าคนจิตใจไม่ถึงพระ นี่ทำบุญไม่ได้เลย วัตถุมงคล การแจกพระบางท่านอาจจะคิดว่าไม่มีผล หรือทำให้คนติดวัตถุ ถ้าถือว่าเป็นวัตถุก็น่าติ แต่ถ้าถือว่าเป็นพระก็ต้องคิด ที่พ่อแจกพ่อไม่เคยโฆษณาว่า พระที่พ่อแจกไปมีอานุภาพอะไร มีความต้องการอยู่อย่างเดียวคือ ให้คนมีความรู้สึกว่ามีพระอยู่ที่ตัว อารมณ์ที่รู้สึกว่ามีพระอยู่กับตัว อารมณ์ย่อมเป็นกุศล กุศลนิดหน่อยถ้ามีความรู้สึกบ่อยๆ สามารถทำให้คนที่ตายไปแล้ว จิตนึกถึงพระอยู่เสมอ อย่างเบาก็เกิดเป็นเทวดา อย่างกลางก็เกิดเป็นพรหม อย่างสูงก็ไปนิพพาน แบบพ่อค้าที่หวังกำไรน้อย แต่ได้บ่อยๆ ก็รวยได้ฉันนั้น แต่ถ้าว่าความรู้สึกนึกคิดของคนอื่นเป็นอย่างไรนั้น พ่อไม่คำนึง คำนึงอย่างเดียวคือสงเคราะห์คนบารมีอ่อน คนที่มีบารมีเป็นปรมัตถบารมี พ่อไม่ห่วง พวกนั้นท่านไม่ต้องเกาะราวหรือไม้เท้าก็เดินไหว สำหรับคนที่บารมีอ่อน ยังต้องเกาะราวและไม้เท้า จึงต้องอาศัยวัตถุ คือพระพุทธรูปสงเคราะห์ การฟังธรรมในสมัยพุทธกาล คนสมัยนั้นท่านฟังเทศน์ครั้งเดียวก็จบกิจ ท่านไม่ได้ฟังเฉยๆ หมายความว่าฟังด้วยความตั้งใจ การตั้งใจจำถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าเทศน์ ตัวนี้เป็นสมาธิ และเมื่อจำแล้วก็พยายามคิดตามไปด้วย ตัวนี้เป็นปัญญา ฉะนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศน์คนทุกคนพร้อมไปด้วยศีล หมายความว่าเวลานั้นใจเราบริสุทธิ์ ปราศจากปัญจเวร และมีความตั้งใจฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงธรรมบรมศาสดา และคิดตามกระแสพระสัทธรรมเทศนา ขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์โสภาคด้วยปัญญา เมื่อเทศจบใจท่านก็จบจากกิจของพระพุทธศาสนา นั่นคือเป็นอรหันต์ หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทำได้อย่างนั้น ก็เชื่อว่าจะมีผลเช่นเดียวกัน ธรรมที่นำมาแบ่งปันในครั้งนี้หากมีผิดพลาด กราบขอขมามาณโอกาสนี้ด้วย บุญใดกุศลใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมในครั้งนี้ ขอน้อมถวายแด่เสด็จพ่อวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา ถวายแด่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และองค์พระเบื้องสูงทุกพระบาททุกพระองค์ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา น้อมถวายแด่พระราชพรหมยาน วีระถาวโร หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ถวายแด่หลวงพ่อใหญ่พระธรรมโสพลโกศลสิรินทโร ถวายแด่พี่วันชิตาวัญชานนท์และกัลยาณธรรมทุกๆท่าน ให้ได้มรรคผลนิพพาน บรรลุทั้งทางโลกและทางธรรม ได้จิตพ้นทุกข์ถาวร นิพพานสุขัง นิพพานปัจจโยโหตุ สาธุ สาธุ สาธุ